ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน หมดเวลากับการเติมแบบเก่าไม่ต้องฝากใครเปิดแพ็คอีกต่อไป รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 ส่วน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนคลิปนี้ทำการพูดถึงแพ็คของ Player of the Week ทุกคนก็ทำการคาดการณ์แพ็คของ Player of the Week นะครับก็มีใครกันบ้างทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ มาเริ่มรับชมกันเลยทุกคน อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือทำการพูดถึงการคาดการณ์แพ็คของ Player of the Week ทุกคนหรือว่าพูดถึงแพ็คของ Player of the Week นะครับสำหรับแพ็คล่าสุดหรือว่าแพ็คของปัจจุบันนะครับก็อยู่ในช่วงของการวนแพ็คกันเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็คของ N Costa Part 1นะครับแล้วก็แพ็คของ N Costa Part 2นะครับในส่วนของคลิปนี้ก็ทำการพูดถึงแพ็คของ N Costa Part 1 ก่อนเลยกันนะทุกคนก็มีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับก็ยังอยู่ในช่วงของการวนแพ็คกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับภาพหน้าปกก็คือนำทัพโดยคาริมเบนเซม่าทุกคนเควินเดอบอยลิโอเนลเมสซี่และก็ซานโดโทรนาลีนะครับ มีมาทั้งหมดประมาณนี้เลยนะครับก็ประมาณ 22 คนนั่นเองนะครับนำทัพโดยเควินเดอร์บอยทุกคนลิโอเนลเมสซี่นะครับมัตไทเดลิกครับทุกคนหลุยอาเบโต้นะครับเอเซ่ทุกคนดิลอเรนโซโมลิน่าอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอันก็คือนี่ทุกคน นำทัพโดยซานโดโทนาลีนะครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้คาริมเบนเซม่าโทมัสมุลเลอร์เบนไวท์แจ็คเกรลิตนะครับเอมิลิโนมาติเนสครับทุกคนอารันเซมแม็กซิแมนนะครับจอร์จี้ไวนาดุมอะไรประมาณนี้นะครับก็อยากได้ใครกันบ้าง ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของแพ็ค part ที่ 1 ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันพฤหัสนี้นะครับสำหรับนักเตะที่น่าสนใจก็คือในส่วนของแจ็คเกรลิตนะครับมาตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งซ้ายนะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 96 เลยนะครับสำหรับแจ็คเกรลิตและต่อมาคนที่ 2 เป็นโทมัสมุลเลอร์นะครับอันนี้ก็น่าสนใจเช่นกันนะทุกคนค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 97 เลยนะครับสำหรับโทมัสมุลเลอร์จาก FC Bayern Munich นะครับต่อมาคนที่ 3 เป็นมัตไทเดลิกครับทุกคนมาตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า CB นะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 98 เลยนะครับสำหรับมัตไทเดลิกและต่อมาเป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าครับคนค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 99 เลยนะครับ และคนต่อมาเป็นซานโดโทรนาลีนะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 99 เช่นกันนะครับสำหรับนักเตะใหม่ของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ คนต่อมาเป็นคาริมเบนเซม่าทุกคนค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 99 เช่นกันนะครับบอกเลยว่าค่าพลัง 99 เยอะมากนะครับสำหรับแพ็คนี้ เช่นเดียวกันกับเลโอเนลเมสซี่นะครับวันนี้ก็ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 99 เช่นกันนะครับสำหรับเลโอเนลเมสซี่และก็ปิดท้ายด้วยเควินเดอบอยนะครับวันนี้ก็ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 99 เช่นกันนะครับสำหรับเควินเดอบอยตำแหน่งของกองกลางตัวรุกนะครับประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับแพ็คของ Player of the Week แล้วก็ในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีหรือว่าอีเวนต์ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็เหมือนเดิมทุกคนสำหรับอีเวนต์ที่เกี่ยวกับแพ็คของ Player of the Week ก็คือการแจกฟรีไอเทมเช่นเดียวกันเปิดแพ็คฟรีหนึ่งครั้งนะครับก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับอยากได้นักเตะคนไหนกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดฟรีได้คนนั้นเลยกันนะครับทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.